สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เงินเข้าไม่ขาดสาย ท่านที่เกิดลัคนาราศีพิจิก เปิดดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ต้องขอเตือนชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ให้ระวังเรื่องของการหมุนเงินนะคะ ก่อนตัดสินใจทำอะไรก็ให้คิดอย่างถี่ถ้วน แล้วก็ไม่ควรที่จะประมาทเพ้อเรอ หรือว่าหลงตัวเองมากเกินไป ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ จะได้ไม่ผิดพลาดร้ายแรง แนะนำให้ไหว้สักการะพระพรหม หรืออาจใช้รูปวอลเปเปอร์มือถือเป็นรูปพระพรหม เป็นการเสริมดวงชะตา เพื่อให้กิจการงานประสบความสำเร็จค่ะ การงานค่อนข้างเร่งเข้ามาพร้อมๆกันนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ทำงานมากกว่าหนึ่งงาน ต้องวิ่งรอกแต่ก็วิ่งทันค่ะ มีการเดินทาง ยิ่งวิ่งจะยิ่งได้เงิน ต้องระวังการหมุนเงิน และจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดี อย่าให้สะดุด งานจะราบรื่นขึ้น รายได้ดีขึ้น มีเงินเข้ามาตลอด งานเกี่ยวกับการเงินจะหมุนเวียนดีมากๆค่ะ การเงินดีขึ้นนะคะ ถ้าเริ่มเข้มงวด แก้ปัญหาที่เข้ามาทันที อย่ามัวเครียดกับเงินที่มาช้ากว่ากำหนด การคิดให้ละเอียด วางวิธีแก้ไข ตัดสินใจอย่างเคร่งครัด จะแก้ไขได้ค่ะ ต่อไปจะมีรายได้ดีขึ้น อิสระขึ้น ควรปรับปรุงระบบการเงินที่ดีขึ้นไว้นะคะ ใครโสดอยู่มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนอายุมากกว่าค่ะ บางคู่คุยกันแบบเพื่อนไปก่อน พบรักเพราะการให้คำปรึกษา พึ่งพิงได้ พบในสถานศึกษา วัด บางคนยังอยากโสดอยู่ค่ะ การจัดการแต่งงานตามประเพณี ใครมีคู่แล้วความรักราบเรียบ สงบ อาจดูห่างเหินกันอยู่บ้าง บางคู่สนใจหาความรู้ ศึกษาธรรมะนะคะ ดวงสุขภาพแข็งแรงเต็มไปด้วยพลังค่ะ ขอแนะนำให้ระวัง จะทำอะไรก็ตามไม่ควรที่จะประมาทเพ้อเรอ หรือว่าหลงตัวเองมากเกินไป ควรที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะได้ไม่ผิดพลาดร้ายแรงนะคะ เสริมดวงชะตาเพื่อให้กิจการงานประสบความสำเร็จ ให้ไหว้สักการะพระพรหม หรืออาจใช้รูปวอลเปเปอร์มือถือเป็นรูปพระพรหมก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนพฤศจิกายนสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ